ส่วนตัวผมอ่ะผมแอบคิด2เรื่องนะครับโค้ชโชพี่แมนคือเรื่องนึงคือ มันเรื่องของการ คือหลายๆคนอ่ะเขาพูดในมุมเดียวกันว่า มันมากกว่าการเปลี่ยนโค้ชของ บี จี คือการเปลี่ยนโค้ชมาเป็นคนนี้อ่ะ มากกว่าการแค่เปลี่ยนโค้ชของ บี จี มันเป็นอะไรที่มันค่อนข้างแบบเหมือนอารมณ์เหมือนบุรีรัมย์เปิดตัวอิชิอิครับไม่ใช่แค่การเปลี่ยนโค้ชแต่มันคือการเปลี่ยนผ่านผมใช้คำนี้ดีกว่าน่าจะพอนึกภาพ มากกว่าการเปลี่ยนโค้ชมันคือการเปลี่ยนผ่าน บีจี
อืม
กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ไม่เคยทำในสโมสร ที่อาจจะใช้คนที่แบบมีวิธีการหรือเอาซื้อประสบการณ์ของเขามาเลยซึ่งมาเป็นคนนี้ กับอีกอย่างนึงที่หลายๆคนสังเกตแล้วก็อยากรู้ก็คือจะมีนักเตะคนไหน ที่ถูกเปลี่ยนแปลงคือพอมันเปลี่ยนโค้ชมันก็คงต้องมีนักเตะบางคนที่จากเป็น key man ก็กลายเป็นสำรองจากสำรองก็อาจจะกลายเป็น key man หลายๆคนก็อยากเห็นมุมมองของพี่แมนโค้ชโชแล้วก็ผมว่า คนไหนที่มันดูจะเหมาะสมกับการเป็นฟุตบอลญี่ปุ่นไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ โค้ชโชคมองไงบ้างครับ
อืม
ผมก่อนนะผมว่าแน่นอนนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่การเปลี่ยนโค้ชเนี่ยนะครับแล้วก็สไตล์แต่ละคนไม่เหมือนกันด้วยนะวิธีการอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นเหมือน มาแข่งขันกันใหม่นะครับในทีมผู้เล่นกันเองเนี่ยต้องแข่งขันใหม่เพื่อเข้าตามระบบของโค้ชได้ นะคนไหนที่ทำได้โอเคแน่นอนโค้ชถึงไว้วางใจนะครับเป็น11ตัวแรกหรือ จะตัวเปลี่ยนอะไรก็ตามนะครับเพราะนั้น โค้ชเนี่ยนะครับถ้ามาแล้วเนี่ยทุกอย่าง ในการเปลี่ยนแปลงก็อย่างที่บอกว่า คนที่ไม่ได้ลงมีโอกาสเหมือนกันคนที่ลงอย่าคิดว่าได้ลงตลอดนะครับเพราะว่าเทคนิคอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว นะครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นการแข่งขันกันรอบใหม่ของสำหรับนักเตะอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะที่ว่าเฮ้ยคนที่ยังไม่ได้ลงเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยต้องแข่งขันแล้ว เพื่อที่ จะไปตามรูปแบบของโค้ชได้นะครับ
โค้ชโชคเวลาโค้ชโชคเข้าไปรับหน้าที่โค้ชอย่างเงี้ยครับ squad เดิมที่เขาถูกใช้มา เวลาโค้ชโชคเข้าไปคือเปลี่ยนใหม่เลยป่ะครับหรือว่ายังคงยึดจาก squad เดิมที่เขาใช้ก่อนที่เราเข้าไปทำงานนะครับในฐานะโค้ช
เราต้อง สังเกตตัวผู้เล่นก่อน นะครับว่าทำตามระบบของเราได้ไหมถ้าไม่ได้เราก็ต้องตามเอา pattern เดิมก่อน นะครับแล้วค่อยๆเปลี่ยนแปลงนะครับเราไปเปลี่ยนแปลงเลยไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องดูศักยภาพของนักเตะด้วยนะครับเอ๊ะคนนี้เล่น สไตล์ไหนอันนี้เป็นจุดสำคัญที่โค้ชทุกคนต้องรู้นะครับไม่ใช่ว่าจะไปเปลี่ยนเฮ้ย ไม่เอาอะเขาเล่นกันอยู่ 4 4 4 4 3 3 4 2 3 1 มาเปลี่ยน 3 5 2 โดยที่ ศักยภาพของตัวผู้เล่นเราไม่สามารถยืน3ได้อย่างเงี้ยนะครับมันก็ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นต้องดูความสามารถของนักเตะด้วยครับ
อืม คือผมอยากรู้อีกอย่างหนึ่งว่าเขามาคนเดียวหรือเปล่าหรือว่ามีทีมงานสตาฟมาด้วยไหม คือตอนนี้รู้แค่ว่าล่ามอ่ะก็คือได้กรณัฐกรที่เคยเป็นล่ามของ
อ๋อ
ช่วงแรกๆก็คือเข้ามาซึ่งก็โอเคคนนี้เป็นล่ามที่เป็นภาษาฟุตบอลได้มีความรู้
อา
สามารถสื่อสารได้ ก็น่าจะโล่งใจได้เปลาะหนึ่งสำหรับการสื่อสารภายในทีม
ครับ
ทีนี้ คือเราเห็นแล้วว่าการที่มีโค้ชต่างชาติมาแล้วไม่มีสตาฟมาด้วยมันจะมีผลอะไรไม่ต้องโค้ชต่างชาติหรอกนะพี่โชคนะโค้ชไทยก็ตามเนี่ยก็ต้องการทีมงานของตัวเองครับเพื่อจะได้ให้แบบทุกอย่างมันไปในทางเดียวกัน
ใช่ ใช่ถูกต้องถูกต้องที่สุดอะครับ
ครับ
พี่แมนในมุมพี่แมนว่านักเตะเอาเรายึดจาก squad เดิมนะ
ครับ
ลองแบบวิเคราะห์กันหน่อยไหมว่า มีคนไหนที่มีโอกาสที่จะ หลุด กับการเปลี่ยนผ่านของ บีจี ในครั้งนี้ไหม
คือผมมองที่ระบบก่อนนะ formation เพราะว่าโค้ชญี่ปุ่นไม่ค่อยเล่นหลัง3แฮะ มักจะชอบเซนเตอร์2ก็คือหลัง4อ่ะแต่ก็ไม่แน่เพราะว่า
เพราะมันน่าสนใจตรงที่ตอนนี้เซนเตอร์ บี จี เยอะมากนะ
เยอะเยอะแล้วก็เล่นหลัง3มาตลอดอ่ะ3ยักษ์อ่ะตูนเยสกาโดโซอีฟาน นะฮะแล้วเขาก็ไม่ได้เล่นระบบที่ว่าด้านข้างจะใช้เป็นแค่วิงแบ็คคนเดียวก็จะมีตัวปีกธรรมชาติด้วยหรือไม่ก็อาจจะเป็นหน้า3ไปเลยเป็นหน้ากึ่งปีกไปเลย ตอนนี้ผมว่าเขาน่าจะเป็นสไตล์ที่เล่น pressing นะเพราะว่าเห็น ไม่ว่าจะอิชิอิหรือว่าโยชิดะของสมุทรปราการเนี่ยก็พยายามจะมีแบบปรัชญาพื้นฐานคือการเล่น high press อะก็คือแบบ press สูงตลอดซึ่งมันใช้ความฟิตสูงมาก
หรือแม้กระทั่งทากินะทากิกับระยอง
อ่า
ก็เป็นแบบนั้น
ใช่ คือมันเหมือนเป็น แบบพื้นฐานของการทำงานของโค้ชญี่ปุ่นที่จะเน้นเรื่องของเกม pressing อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ผมก็พูดไม่ได้เป็นแบบไม่ได้เป็นโค้ชนะก็อาจจะแบบสื่อสารอาจจะไม่ถูกต้องต้องบอกก่อนนะครับ ก็เลยบอกว่า กลางเนี่ยคนที่มีความฟิตสูงๆคนที่จะเล่นกลางคู่กันในระบบกลาง2เนี่ย อาจจะต้องเล่นทั้งรุกทั้งรับได้ดี ก็น่าจะมีฉัตรมงคลที่มีโอกาสจะขึ้นมานะน้องฉัตรเราเนี่ยเพราะว่าช่วงหลังๆน้องฉัตรเรา drop ไม่ได้ลงเล่นเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาววัดกับสารัต ซึ่งผมมองว่าระบบญี่ปุ่นเขาอาจจะชอบคนที่แบบว่าอ่ะกลางที่เล่นได้ทั้งรับและรุกอย่างฉัตรมงคลเล่นกับสารัตแล้วเอาชัยวัฒน์ขึ้นไปยืนสูงหน่อยไหม เพราะว่าเขามีทีเด็ดในเรื่องของการจ่ายบอล อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีตัวทะลุทะลวงดีๆอย่างปฐมพล แล้วก็ข้างหน้าคนที่ใช้โอกาสไม่เปลืองเป็นกองหน้าตัวเป้าแบบคนเดียวได้ก็ธีรศิลป์ กับทางอิกซานฟานดี้เนี่ยน่าจะเข้าระบบเขาอยู่แต่ดิโอโก้อาจจะต้องมาเล่นเป็นตัวข้างไหมอะไรเงี้ย ก็ผมว่าน่าจะเปลี่ยนรูปแบบวิธีการเยอะนะซึ่งก็ต้องดูว่าทางสโมสรจะให้โอกาส มาโคโตะได้ ปรับเยอะขนาดนั้นไหมครับเพราะว่าช่วงเป็นแบบหลังฤดูกาล
เนี่ยอย่าง มีคนคอมเมนต์ว่าโค้ชธงเขาวิเคราะห์ไว้ว่าคนนี้เนี่ยถ้าดูจากล่าสุดที่เขาคุมเนี่ยวิธีการเล่นเขาเล่นแบบไม่ได้ high press แล้วก็เล่นพยายามรับโต้กลับ ผมก็ยังมองอีกมุมนึงนะว่า บริบทมันก็ต่างไปนะครับพี่แมนโค้ชโชคว่าสุดท้ายแล้วการที่เขาคุมทีมที่เพิ่งตกชั้นไป
อืม อืม
กับ position ตรงนั้นกับการคุม บีจี อ่ะ position ของ2ทีมก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันใช่
การคุม บีจี ตัวผู้เล่นกับเป้าหมายคือการเป็นแชมป์อ่ะแต่เวกาตะเซนไดมันคือการหนีตกชั้นอ่ะ
มันอยู่ที่
คุณภาพ
คุณภาพของทีมนะเต้ว่าไหมพี่โชค
ถามว่าการคุม บีจี เขาจะยังคงเล่นรับแล้วโต้ไหมเราก็ไม่รู้เหมือนมันก็ทุกอย่างมันก็ยังทายยากเหมือนกันว่า
อืม
วิธีการที่เขาจะใช้แท็กติกกับ บีจี จะเป็นยังไง
คือมันต้องดูที่ศักยภาพอะตัวองค์ประกอบทีม
ต้องรอดู พูดเยอะไม่ได้เราต้องรอดูว่า เขาคุมแล้วเนี่ย การเล่นของ บีจี จะออกในรูปแบบไหนอันนั้นนะเราถึงมาได้วิเคราะห์วิจารณ์กันได้นะฮะตอนนี้
ครับ
ใช่
เรางูปลาปลาหมดแล้วฮะ <laughs> บอกตรง
อืม
ถ้าตัวผู้เล่นถ้า
นัดนั้นนี่ขาย ชัดเจน
ญี่ปุ่นเขา pattern เขาแน่นอนอยู่แล้วเขา pressing แดนบนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่า
อืม
อย่างที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยเราไม่ได้วิจารณ์นะฮะแต่เห็นอยู่ว่า บีจี เป็นทีมที่สวเยอะเหมือนกันนะผมบอกตรง
อืม30 อัปเลย
ส่วนเรา น้องๆเขาจะตาม pressing ตามโค้ชที่ว่าถ้าเล่น high press เนี่ยตามญี่ปุ่นเนี่ยมันจะได้ไหม มันจะไม่เหมือนบุรีรัมย์ไม่เหมือน สมุทรปราการนะครับ ไม่เหมือนระยองที่มันเด็กมันวิ่งสู้ฟัดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ไม่สามารถวิจารณ์ได้ต้องเห็นก่อนนะครับ
อืม ครับ
ว่าท่านมาทำระบบแบบไหนนะถึงจะเข้ากับนักเตะให้ได้นะครับ ผมคิดว่า แกเองก็ต้องศึกษามาก่อนแล้วล่ะนะครับก่อนที่จะมานะครับไม่ใช่มาแล้วมาจับนู่นจับนี่ จะทำตามใจชอบคงไม่ได้ครับ
อืมใช่แล้วก็ที่เต้พูดเมื่อกี้ที่ว่ามีการพูดคุยของแฟนบอลเนี่ยเนาะผมก็มองว่าเซนไดเป็นทีมตกชั้นน่ะ ทีมตกชั้นทีมท้ายตารางแน่นอนว่าเจอทีมที่แบบอยู่หัวตารางทีมลุ้นแชมป์ก็ต้องรับโต้กลับ
พี่ เจอฟอนตาเล่ เจอฟอนตาเล่เจอวิเซลโคเบ
อืม
เจอ FC โตเกียวยังไงมันตัวผู้เล่นเขาสู้ไม่ได้อยู่แล้ว
เออ มารินอสอย่างเงี้ยเนาะเออมันก็ต้องรับแหละแต่ว่าถ้าเขาคุมสมมติเขาไปคุมฟอนตาเล่เนี่ยเขาไปตั้งรับโต้กลับมันก็ไม่ใช่อีกมันต้องดูที่ทรัพยากรทีมอะนะฮะ
อืม
ครับ
ว่ามันเหมาะกับการเล่นแบบไหนคือถ้าไปบุกก็คงสู้เขาไม่ได้ <chuckles> สำหรับเซนไดนะ
ไม่รู้เดี๋ยว ค่อยรอดูค่อยรอดูเออ อืม
ครับ
<chuckles>